ผลการนับคะแนนที่ประกาศออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะคะนายศาสตราศรีปานผู้สมัครสสรวมไทยสร้างชาติเขต 2 สงขลา คะแนนรวม 25,553 คะแนนค่ะขณะที่นางสาววชิราพรนิรันตราพรผู้สมัครจากก้าวไกลเขตเดียวกันได้คะแนนรวม 23,085 คะแนนแพ้นายศาสตราไป 168 คะแนนค่ะก็ทำให้ผู้สมัครจากก้าวไกลเนี่ยรวบรวมข้อมูลผลคะแนนทั้งหมดเอามาเปรียบเทียบกับผลคะแนนรวมที่ทางอาสาสมัครเขารวบรวมจากหน้าหน่วยเลือกตั้งต่างๆเมื่อวานนี้เอามานับใหม่เพื่อเปรียบเทียบคะแนนกับของกกต.ที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการ ผู้สมัครของก้าวไกลก็บอกว่าตอนนี้ยังได้ข้อมูลไม่มากนักนะคะอยู่ระหว่างรวบรวมถ้าเกิดว่าพบผลคะแนนที่ประกาศออกมาผิดปกติก็จะยื่นเรื่องให้กกต.นับใหม่ทั้งหมดค่ะส่วนที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้มีเก้าอี้สส13 ที่นั่งผลอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่าสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจากประชาชาติได้เก้าอี้สสมากที่สุด 7 ที่นั่งค่ะพลังประชารัฐได้ไป 3 ที่นั่งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติได้ไปพรรคละ 1 ที่นั่งค่ะส่วนการนับคะแนนแบบบัญชีรายชื่อ ขออภัยนะคะส่วนการนับคะแนน ของประชาชาติ พบว่าอันดับ 1 ทั้ง 13 เขตเลือกตั้งก้าวไกลมาเป็นอันดับ 2 ของทุกเขตก็ต้องมองเหมือนกันนะคะว่าประชาชาติที่ได้มา 7 ที่นั่งเนี่ยจะรวมกับพรรคใดในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่น่าสังเกตอีกอย่างว่าการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ค่ะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ดังนั้นคะแนนของก้าวไกลเขาก็ได้แบบปาร์ตี้ลิสต์มาเป็นอันดับ 2 ในทุกเขตเลือกตั้งโดยที่ถ้าปาร์ตี้ลิสต์เฉพาะพื้นที่ 3 จังหวัดเนี่ยอันดับ 1 ก็จะเป็นทางประชาชาติค่ะ